ในขณะที่ โยคีผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่าน กำลัง จะเริ่ม กำหนดเจริญสติ ก็ขอให้เริ่มต้นด้วยความตั้งใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลังจากที่เราสวดมนต์เสร็จแล้ว เราจะได้ ปฏิบัติบูชา การสวดมนต์ก็เป็นการเปล่งเสียง ถวายเสียงเป็น พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาได้ แต่ว่าเราก็ปฏิบัติ คือกำหนดภาวนา เป็นการปฏิบัติบูชาซึ่งอานิสงส์ มีมากมายมหาศาลถ้าเราปฏิบัติได้ ฉะนั้นเมื่อพร้อมแล้ว ก็ให้โยคีผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่าน กำหนดนั่งกันได้เลย ถ้าเรามีความเพียรมากพอ มีความอดทนอดกลั้น เพียงพอ บางคนก็จะไม่ต้องลุก คือทำความเพียรต่อเนื่องเริ่มตั้งแต่การสวดมนต์ สวดมนต์เสร็จสมาทานพระกรรมฐานเสร็จก็กำหนดภาวนาต่อเนื่อง นู่นจนเราปฏิบัติคือคลายจากสมาธิแล้ว เราจึงค่อยทำภาระธุระส่วนตัว ถ้าเราตั้งใจทำแบบนี้ ตอนแรกมันอาจจะติดขัด ในเรื่องต่างๆหลายเรื่องแต่พอทำไปสักพักสักพัก อย่างที่บอกคือใช้วิริยะความเพียรสักหน่อยใช้ขันติความอดทนอดกลั้นเสริมเข้าไปสักหน่อย ก็จะสามารถปฏิบัติได้ครบถ้วนสมบูรณ์โดยที่ไม่ต้องลุก คือเคลื่อนย้ายไปไหนมาไหน แต่ว่าในขณะที่เจริญสตินั้น สิ่งสำคัญก็คือเราฝึก ในเรื่องของ สภาพจิตใจ โดยเฉพาะการปฏิบัติที่เราทำกันในทุกๆวันพระ สำหรับผู้ที่มาปฏิบัติธรรมกันที่วัดอิสาน ก็ให้ตั้งใจว่าเราปฏิบัติเพื่อที่จะลดละ กิเลส ซึ่งเป็นรากเหง้าของอกุศลนั่นก็คือโลภะโทสะโมหะ ทั้งสามตัวนี้ จะต้องพยายามกำจัดให้ออกไปจากจิตใจของเราให้ได้ ทุกครั้งที่ปฏิบัติ เมื่อความโลภคือความอยากได้อยากมีอยากเป็นมันเกิดขึ้น ก็ต้องข่มใจเอาไว้เพราะเราฝึกใจอยู่ตอนนี้ ขณะเราหลับตาหรือว่าเจริญสติอยู่ อำนาจของกิเลสก็คือความโลภเนี่ยมันยังเกิดขึ้นได้ในขณะที่เราเจริญสติ ก็ลองใช้ปัญญาพิจารณาดูว่า ความโหดร้ายของมัน หรือกำลังที่เป็นอกุศลจริงๆของมันเนี่ยร้ายแรงขนาดไหน แต่ว่าในขณะที่เราเจริญสติก็ต้องรู้จักใช้ปัญญาในการข่มจิตไม่ให้ความโลภตรงนั้นมันเกิดขึ้น โทสะคือความโกรธความอาฆาตพยาบาท ความโกรธนั้นไม่ใช่หมายถึงการโกรธกันเฉพาะซึ่งซึ่งหน้าเท่านั้น อย่างเช่นเราไปทะเลาะเบาะแว้งกันพูดจาไม่ดีให้ร้ายกันต่อหน้า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเกิดความโกรธคือโทสะมันเกิดขึ้นที่ใจ ก็ทำให้เรารู้สึกร้อนรนกระวนกระวาย แต่โทสะตรงนี้ไม่ได้หมายหมายถึงความโกรธที่มันเกิดขึ้นซึ่งหน้าอย่างที่บอก แต่หมายถึงความโกรธที่มันอาจจะเกิดมาแล้วในอดีต คือมันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วมันเป็นอดีตที่ผ่านมาแล้ว แต่มันก็มาประทุขึ้นมาในขณะที่เราเจริญสติ คือปฏิบัติภาวนาอยู่ เพราะว่าสัญญาความจำตรงนั้นมันยังอยู่มันยังคิดอาฆาตพยาบาทอยู่ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าเรามีโทสะคือมีความโกรธมีความอาฆาตพยาบาท ผูกอาฆาตบุคคลคนนั้นอยู่ ก็ต้องใช้ปัญญาในขณะที่เจริญสติในการข่มจิตของเรา ให้มันหลุดพ้นจากโทสะตรงนั้นให้ได้ ให้มันหลุดพ้นจากความอาฆาตพยาบาทตรงนั้นให้ได้ และ หรือแม้แต่ โมหะก็คือความหลง ความหลงในที่นี้ก็คือหลงไหลคลั่งไคล้เอาหลักๆเลยก็คือกามคุณห้า คือรูปเสียงกลิ่น รสสัมผัสถูกต้องต่างๆตัวกามคุณห้านี้เราได้เสพ ได้รับกันอยู่ทุกบันทุกบัน เพียงแต่ว่าถ้าเรามีสติรู้เท่าทันคือยับยั้งชั่งใจได้ ก็หมายถึงว่าเมื่อได้เห็นก็เพียงแต่สักแต่ว่าได้เห็นเท่านั้นได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยิน ได้กลิ่นสักแต่ว่าได้กลิ่นได้ริมรสชาติของอาหารเปรี้ยวหวานมันเค็ม ก็สักแต่ว่าได้ริมรสชาติของอาหารเปรี้ยวหวานมันเค็มคือไม่ติดในรสนั้นๆไม่อยากที่จะริมลองอีกเพียงแต่ว่าเมื่อเราได้รับรสชาติของอาหาร ถ้าเป็นพระท่านก็พิจารณาอยู่ทุกวันปฏิสังขาโยหรืออาชมายาตอนเช้าตอนเย็น โยคีผู้ปฏิบัติธรรมที่เป็นฆราวาสผู้ครองเรือนก็เอาไปใช้ก็ได้เวลาเรารับประทานอาหารก็พิจารณาก่อนคือพิจารณาเพื่อบริโภค เพื่อที่จะยังอัตภาพให้เป็นไปเฉยๆ แต่ไม่ให้ติดไม่ให้เสพคุ้นกับรสชาติของอาหารเปรี้ยวหวานมันเค็ม คือสักแต่ว่ารู้รับรู้แล้วก็ปล่อยวางเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นความหลงที่เรียกว่าโมหะตรงเนี้ย ก็เหมือนกันในขณะที่เราปฏิบัติธรรม เจริญสติโดยเฉพาะการนั่งสมาธิเนี่ยเราฝึกจิตก็พยายามใช้จิตของเราในการข่ม โมหะคือความหลงตรงนั้นเอาไว้อย่าให้มันเกิดขึ้น บางทีมันก็เกิดขึ้นได้นั่นแหละถ้าบางคนที่ ไม่สามารถที่จะยับยั้งชั่งใจได้ มันอาจจะข่มใจได้เป็นบางครั้งบางคราวเช่นเราข่มใจได้ในขณะที่เราฝึกสติ แต่พอเราคลายจากสมาธิแล้ว ช่องทวารต่างๆมันเปิดตาหูจมูกลิ้นกายใจมันเปิดรับอารมณ์เต็มที่ ในช่วงนั้นถ้าเราไม่มีสติรู้เท่าทัน พอคลายจากสมาธิปุ๊บ ก็ไปวนเวียนอยู่กับเรื่องของความโลภความโกรธความหลงต่ออีก ฉะนั้นเราต้องใช้ปัญญาพิจารณาว่าทำอย่างไรต่อไปเนี่ย เมื่อเราไม่ได้หลับตาเราไม่ได้เจริญสติแต่เราอยู่กับปัจจุบันขณะคือใช้ชีวิตอยู่กับ การ ดื่มการกินการเดินการนอนการพูดการคุย หรือไปไหนมาไหนก็ตามเราจึงจะมีสติอยู่กับอิริยาบถนั้นๆต้องฝึกอย่างไร ตรงนี้ต้องใช้ปัญญาในการพิจารณา นอกจากใช้ปัญญาในการพิจารณาแล้วจะต้องใช้ปัญญาคือเอาธรรมะที่เราได้จากการประพฤติปฏิบัติ เอาไปปรับใช้กับการดำเนินชีวิตของเราแต่ละคนแต่ละท่าน แต่ละคนมีหน้าที่มีภาระการงานที่จะต้องทำแตกต่างกันไป แต่ว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะในเรื่องของการปฏิบัตินั้น สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ กับทุกๆอาชีพกับทุกๆงานที่เราได้ทำ และไม่ใช่ใช้ได้กับปัจจุบันเท่านั้นนู่นใช้มาตั้งแต่อดีตกาล และยังจะใช้ได้ต่อไปในอนาคตข้างหน้า ถ้าพระพุทธศาสนายังดำรงอยู่ได้ เป็น สี่พัน ห้าพัน ปีตามพุทธพยากรณ์ คำสอนของพระพุทธเจ้าก็ยังอยู่ในขณะนั้นและใช้ได้ต่อไปตรงนี้ก็เลยฝากเอาไว้ให้คณะโยคีผู้ปฏิบัติธรรม ได้ลองเอาไปพิจารณากันดูในค่ำคืนนี้ ต่อไปยังพอมีเวลา อาตมาก็จะงดใช้เสียงให้คณะโยคีผู้ปฏิบัติทุกท่าน ค่อยๆกำหนดภาวนาไปอีกสักระยะหนึ่งจนกว่าจะได้เวลา ขอให้ทุกท่านตั้งใจ